แมน-โบกี้ เปิดตัวหนังจุดประกายฝันสร้างแรงบันดาลใจ สาม ไอดอลเด็กชายขอบ หม่องทองดี น้ำผึ้ง พลอย ร่วมชม A Time to Fly ได้เวลาปลดปล่อยให้กับความฝันได้โบยบินกันแล้ว สำหรับภาพยนตร์น้ำดี A Time to fly บินล่าฝัน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมด้วย อิเมจิแมกซ์ จัดจำหน่ายโดย ยูเจ็ดสอง สตูดิโอ ฝีมือการกำกับของ โส่ย-ศักดิ์ศิริ คชพัชรินทร์ นำแสดงโดย โบกี้ เด็กชายศุภัช ท้าวสกุล นักแสดงสาวมากความสามารถ เอ๋ มณีรัตน์ คำอ้วน พระเอกหนุ่มลูกครึ่ง แมน-ธฤษณุ สรนันท์ และ มาริน แฮปลิน ที่ผนึกกำลังร่วมถ่ายทอดเรื่องราวของคนตัวเล็ก ๆ แต่หัวใจสู้เกินร้อย หม่อง ทองดี อดีตเด็กไร้สัญชาติที่ใช้เวลา สิบเก้า วินาทีสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย โดยใช้เวลาถึง ยี่สิบ กว่าปีบรรลุความฝันของเขา
มองกล้องไหนก่อน
มองได้
ถามถึงจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะทำไมถึงหยิบเอาเรื่องแบบเรื่องราวเนี้ยค่ะมาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์
ครับก็เป็นการเปิดให้มีการขอทุนประจำปีของกองทุน นะครับซึ่งของเราก็จะมีกรอบ นะครับว่าจะต้องเป็นการทำสื่อ นะครับสำหรับเด็กสำหรับผู้สูงอายุสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มด้อยโอกาสและเนื้อหาก็ต้องเป็นเนื้อหาที่จะ ส่งเสริม การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเป็นเรื่องราวสร้างสรรค์นะครับการสร้างแรงบันดาลใจนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ทีนี้พี่สวยซึ่งเขาเป็นผู้ผลิตเนี่ยเขาก็คิดพล็อตว่าเรื่องของ หม่องทองดีเนี่ยมีความน่าสนใจก็อยากจะถ่ายทอดนะครับเพราะมันมีมิติมากมายหลายอย่างทั้งในเรื่องของ ความพยายามการต่อสู้ความร่วมไม้ร่วมมือของผู้คนหลายภาคส่วน เรื่องของ โอกาส ของคนที่อยู่ชายขอบและจริงๆก็รวมไปถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับมีหลากหลายแง่มุมเลยก็ ก็เลยได้ รับทุนนะครับไปผลิตนะครับเรื่องนี้ก็เราถือว่าวัตถุประสงค์ตั้งแต่ตั้งต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับ
พี่พี่ถามพี่สวยว่าจุดจุดที่อยากจะหยิบเอาเรื่องนี้มาทำเพราะอะไร
เอ่อความจริงมันเป็นหนังเล็กๆนะฮะสำหรับเหมือนกับว่าเราเราเห็นคนที่ด้อยโอกาสเขาไม่มีเอ่อเอ่อเวทีสำหรับเขาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆแต่ผมรู้สึกว่ามันมันมีความซับซ้อนที่เหมือนกับว่าเราอยากช่วยพวกเขานะครับเราได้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 ถามว่าแรงจูงใจความฝันว่าอยากเป็นแค่คนไทย ซึ่งอย่างที่ในขั้นต้นคือพวกเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเราไม่รู้สึกว่ามันยาก แต่สำหรับเด็กที่ด้อยโอกาสเนี่ยการเป็นคนไทยเนี่ยมันยากมากบางครั้งอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตก็ไม่สามารถเป็นไปได้ แล้วก็คุณหมอเขาสร้าง miracle ด้วยการที่กระดาษเล็ก ๆ ที่ไม่มีมูลค่าเลยอ่ะไม่มีราคา แต่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเขาได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆต่อมาครับ
การการทำเรื่องจาก based on true story มาเป็นหนังมันมีความยากง่ายยังไง
โอ้ยากมากเพราะว่ามันมันด้วยเรื่องนี้มันมีความสลับซับซ้อนนะฮะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับหลายหน่วยงาน ซึ่งบางทีพวกเราคนคนไทยทั่วไปจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันมันทำไมมันมันมันมีความเอ่อยากไหมอะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เอ่อที่ถามว่าซับซ้อนยังไงก็หมายความว่ามันมี outside story ที่เป็นเป็นเรื่องของการแข่งกีฬา ซึ่งกีฬานี้เราก็ไม่เคยมีใครรู้จักเลยว่ามันแข่งยังไงกฎกฎกติกามันเป็นยังไง ส่วนที่สองก็คือ inside story เป็นเรื่องของการที่เอ่อต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิขั้นพื้นฐานในการเอ่อเป็นเป็นประชาชนคนไทยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นรู้สึกว่าเราต้อง balance มันให้มันดี แล้วก็ด้วยเนื่องจากกองทุนที่เราได้มาเนี่ยมันอยู่ในหัวข้อ strategy ที่เป็นเด็กติดเกมออนไลน์ เราก็เลยต้องเหมือนกับ balance สามส่วนเนี่ยให้มันสมดุลกันนะครับ
ถามคุณหม่องได้ไหมคะแบบว่าการที่พี่โสหยิบเอาเรื่องเรามาเล่าอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็
เดินเดินหน้ามานิดนึงก็ได้เสียงไม่เข้า
รู้ รู้สึกดีใจนะครับที่ว่าเรื่องเรื่องของผมเนี่ยได้นำมาเป็นภาพยนตร์นะครับ ก็จะเรื่องของผมก็จะได้นำไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือว่าหลายๆคนที่หมดกำลังใจหรือว่ากำลังท้ออยู่อย่างเงี้ยครับ
ตอนย้อนกลับไปตอนตอนที่เด็ก เราต้องต่อสู้มายังไงบ้างกว่าเราจะได้มาเป็นวันนี้เนี่ย
ก็คือย้อนกลับไปตอนเด็กนะครับก็คือผมก็เริ่มด้วยการแข่งเครื่องบินมาตลอดนะครับก็คือสร้างสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศแล้วก็อ่าสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเนี่ยครับพยายามไม่ไม่ไปแบบทำสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยครับใช่
ตอนที่พี่โสดติดต่อมาว่าอยากเอาเรื่องของเราไปทำตอนนั้นแบบว่า เรายังไงบ้างแบบ หรือได้มีส่วนมาร่วมในตอนที่ถ่ายทำยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งตอนแรกที่พี่สวยเขาโทรมาบอกว่าสนใจอยากจะนำเรื่องของผมไปทำภาพยนตร์ใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าเออตอนแรกก็เอะใจว่าทำเรื่องของเราเนี้ยจะไปเป็นภาพยนตร์เลยเหรออย่างเงี้ยครับก็พอได้เข้ามาคุยกับพี่เขาแล้วก็พอเขียนบทภาพยนตร์ก็พอมันเห็นเขาโครงขึ้นมาก็เออมันดูน่าสนใจดีอย่างเงี้ยครับก็ในส่วนที่ไป อ่าในในการถ่ายทำก็เข้าไป ดูน้องโบกี้เรื่องการโยนเครื่องบินไงครับคือพี่สวยเขาก็อยากให้แบบเป็นแบบเหมือนสสมจริงก็ไปเทรนน้องเขาแบบให้โยนให้เหมือนที่สุดเงี้ยครับใช่แล้วก็เรื่องการพับเครื่องบินใช่ครับ
คิดว่าเรื่องราวของเรามันจะทำให้คนดูได้อะไรยังไงบ้าง
เอ่อผมคิดว่าเรื่องของผมน่าจะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับ คนที่เข้าเข้ามาดูได้ครับเพราะว่าเอ่อมันแค่เครื่องบินกระดาษใบเดียวจะพลิกชีวิตคนคนหนึ่งมาได้ขนาดนี้อย่างเงี้ยครับ
ถามน้องโบกี้ครับ เป็นยังไงบ้างต้องมาถ่ายทอดเป็นพี่หม่อง
นะโบกี้เจอด้วย
ก็ ก็รู้สึกกดดันมากครับเพราะว่า
พูดดังๆ
ก็รู้สึกกดดันมากครับเพราะไม่รู้ว่าจะรับบทพี่หม่องได้สมจริงเหมือนจริงหรือเปล่าก็เหมือนอย่างที่หม่องบอกครับว่าพี่สวยพี่โสยเนี่ยเขาอยากให้สมจริงอยากให้เหมือนจริงครับผม
ยากไหมครับ
ยากมากครับเพราะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วย
อะไรยากที่สุด ตอนเล่นหรือว่าตอนโยนเครื่องบิน
ตอนทั้งคู่อะครับ เพราะตอนนั้นผมยังเด็กก็เวลาโยนเครื่องบินก็ไม่ค่อยกระโดดเวลาโยนครับผม
ต้องฝึกนานไหมครับ
ฝึกประมาณสองสามสัปดาห์ครับ
อ่ะถามพี่แมนบ้างค่ะ พี่แมนเดินหน้ามาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไมค์อื่นมันไม่ได้ยิน
ได้ ครับผม ครับผมครับครับผม
อาถ่ายทอดเป็นครูในในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกครับครูวีระก็เป็นตัวละครที่พี่โสยสร้างขึ้นมาเป็นการรวมเป็นการรวมเอาระหว่างครูวิทยาศาสตร์กับครูพละเข้าด้วยกันเป็นครูวีระครับผมก็สนุกครับได้ทำงานกับน้องๆได้ทำงานกับโบกี้ได้ทำงานกับเด็กๆก็สนุก
คิดว่าเรื่องนี้มันจะทำให้คนดูได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คนดูได้เห็นถึงถึงถึง ไม่ได้ยินนะครับ ก็หวังว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้เห็นให้คนดูเห็นถึงความฝันของเด็กคนคนหนึ่งที่ที่เขาพยายามต่อสู้แล้วก็พยายามทำความฝันให้เป็นจริง ซึ่งความฝันของเขาตอนแรกมันก็เล็กๆมากก็เป็นแค่มาจากแค่กระดาษแผ่นเดียวจนเขาสามารถเป็นตัวแทนของประเทศไปแข่งขันแล้วก็กลับมาสร้างชื่อเสียงแล้วก็ต่อสู้เพื่อเอาสัญชาติของตัวเองก็ก็คนดูน่าจะได้ตรงนี้ได้เห็นถึงถึงเบื้องหลังว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยวิธีวิถีการเป็นอยู่ของเขากว่าเขาจะมาถึงตรงนี้เป็นยังไง
อ่ะน้อง เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับ อ่ะน้อง
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ตรงกลางไหมลูกมาตรงกลาง
เสียงไม่ได้ยิน
ตอนที่เล่นสนุกมากๆเลยค่ะ ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ แล้วก็ผู้ผู้กำกับค่ะ
ยากง่ายยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็ยากตรงที่ถ่ายทำมีอุปสรรคเข้ามาหลายอย่าง แต่ว่าก็ออกมาเป็นภาพยนตร์ที่เราจะได้ชมกันในวันนี้ค่ะ
อ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่สวยช่วยฝากถึงคนดูหน่อยค่ะ
ก
พี่สวยเดินหน้าเดินเดินมาตรงกลางนิดนึง
็ เอ่อถือว่าเป็นหนังเล็กๆนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราได้ดูมีโอกาสดูหนังไทยสไตล์อื่นเยอะแล้ว แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เหมือนกับว่าเราคิดว่า จุดมุ่งหมายจริงๆเราเราอยากจะให้พื้นที่กับคนที่ไม่มีโอกาสจริงๆนะครับ ก็หวังว่า ทุกคนจะมา เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสครับ แล้วทีมพวกเราก็ขอขอบคุณนะครับ แทนเอ่อ เอ่อคุณครูอาจารย์เอ่อนักกฎหมายแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่แล้วก็ประชาชนคนไทยที่เหมือนกับว่าได้ได้ร่วมกันแล้วก็เอ่อเอ่อทำให้ความฝันพวกเขาเป็นจริง สุดท้ายก็คงต้องขอขอบคุณทางกองทุนสื่อด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสสร้างหนังเรื่องนี้แล้วก็ เอ่อขอขอบคุณน้อง ที่ด้อยโอกาสที่อยู่ตามชายขอบประเทศไทย ขอให้เขามีความฝันและสู้ต่อไปครับ
เพิ่มเติมนะครับว่าก็โอกาสก็กำลังเปิดอยู่นะครับ เราก็เปิดให้ทุนนะครับสร้างภาพยนตร์ด้วยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อเป็นทุนปี หกเจ็ด นะครับซึ่งกำลังเปิด นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เปิดให้ ยื่นข้อเสนอโครงการเนี่ยไป หนึ่งเดือนเต็มนะครับไปสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับในเวลา สี่โมง ครึ่งนะครับระบบก็จะปิดอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราอยากให้เรื่องของ A Time to Fly เนี่ยเป็นต้นแบบนะครับเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้ผลิตสื่อด้วย ว่าถ้าสนใจที่จะทำสื่อนะครับจากจุดเล็กๆจากจุดเริ่มต้นนะครับแม้มันจะเป็นงานที่ยากลำบากนะครับแล้วก็งบประมาณอาจจะไม่มากมายนัก นะครับแต่กองทุนก็พร้อมที่จะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับช่วยแก้ไขปัญหาช่วยผลักดันช่วยคิดนะครับแล้วก็ให้มั่นใจว่าถ้าเราตั้งใจทำงานร่วมกันเนี่ยก็ผลงานก็จะออกมาดีนะครับข้อดีของทุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อันหนึ่งก็คือว่าเมื่อทำงานเสร็จแล้วเนี่ย ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะครับก็เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันระหว่างกองทุนกับผู้รับทุนนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดตั้งต้นว่าถ้าเราทำงานแล้วสำเร็จนะครับก็สำเร็จไปด้วยกันนะครับอยากเชิญชวน คนที่ทำงานผลิตทุกท่านนะครับส่วน ทุกทั่วๆไปนะครับก็เรียนเชิญนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะทำให้เราได้ความรู้สึกดีๆจริงๆนะครับอยากเชิญชวนให้มารับชมกันทั่วประเทศครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง
โอเคขอบคุณมาก
ครับ